สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของย่าต้อยทำได้ by pp นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศของการตรวจ ATK ก่อนที่จะขึ้นรถนะคะย่าต้อยจะพาสมาชิกไปประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์ออมทรัพย์บริษัท TOT จำกัดนะคะ ที่หนองคายค่ะ ทุกคนจะต้องมาตรวจต่อหน้ากันเพื่อความสบายใจ และไม่แคลงใจต่อกันว่าก่อนเดินทางเราปลอดภัยกันทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศเลยค่ะ เมื่อสมาชิกมาถึงแล้วเราก็จะให้มาลงทะเบียนค่ะ ว่าใครเป็นสมาชิกและใครไม่เป็นสมาชิก เพราะสมาชิกจะตรวจฟรีนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ใช่สมาชิกหรือผู้ ติดตามก็จะเสียค่าตรวจ ค่าชุดตรวจนะคะ คนละ 50 บาทเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ถือชุดตรวจเนี่ยค่ะ ไปยืนรอพยาบาล ค่ะ คณะพยาบาลที่มาตรวจนะคะ เราก็จะมีพยาบาลมาช่วยตรวจตรงนี้ 3 ท่านค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่พยาบาลช่วยตรวจนะคะ 3 ท่านค่ะ บางท่านก็จะตรวจทางจมูกนะคะ บางท่านก็จะตรวจทางน้ำลาย ก็จะเอาชุดของตัวเองมาเองนะคะ ถ้าตรวจทางน้ำลายนะคะ บางคนก็กลัวเจ็บค่ะ หลังจากแยงจมูกหรือตรวจน้ำลายเสร็จแล้ว ก็จะถือผลของตัวเองค่ะ มาวางไว้ตรงนี้พร้อมกับบัตรประชาชนวางคู่กันนะคะ เมื่อผลออกแล้ว ก็จะถ่ายรูปค่ะ เขียนวันที่ นะคะ วันที่วันเดือนปี ถ่ายรูปเสร็จก็จะเก็บไว้ในมือถือเพื่อที่จะเอาไปแสดงต่อสถานที่ที่เราจะเข้าชมหรือไปเที่ยวนะคะ ค่ะ เมื่อสมาชิกตรวจจะเสร็จแล้วก็ถึงคิวของย่าต้อยกับ ทีมงานนะคะ ตรวจหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นรถ เพื่อเดินทางกันต่อไปนะคะ ค่ะณอาคารหน้าอาคาร 9 นะคะ เป็นที่นัดหมายสำหรับที่จะนำสัมภาระขึ้นรถบัส 2 คัน เพื่อเดินทางไปหนองคายไปประชุม จุดแรกที่เราจะต้องไปก็คือไปบึงกาฬก่อนค่ะ ไปหินสามวาฬค่ะ ทุกคน ต้อง มาเอากระเป๋ามาติดแท็กมาแบ่งว่าใครอยู่บัสไหนเป็นบัสไหน ให้รู้ว่า ต้องวางนะคะ ระเบียบของตรงนี้คือทุกคนจะต้องมีที่นั่งเป็นของตัวเอง โดยไม่ใช่ให้เลือกเองนะคะค่ะ การจองตามลำดับค่ะ วางเงินก่อนได้ที่นั่งก่อน นี่คือเป็นระเบียบของทัวร์ที่ย่าต้อยจัดนะคะ ไม่ใช่ทัวร์ส่วนตัวนะคะ เป็นการนำเพื่อนๆไปประชุมเสร็จแล้ว เราก็หาที่เที่ยวต่ออีกสัก 2 วัน 3 วัน แล้วเราถึงจะเดินทางกลับค่ะ ก็เป็นความสุขของสมาชิกและเพื่อนๆในกลุ่มที่รู้ใจกันนะคะว่าเราจะ อย่างไม่มีนะคะ 1 ปีเราจะเจอกัน 1 ครั้ง ช่วงประชุมใหญ่สามัญประจำปี เพราะเป็นหน้าที่ของสมาชิกที่จะเข้าประชุมและเลือกตั้งค่ะ ผู้ที่มาทำหน้าที่ดูแลเงินของตัวเองนั่นเองค่ะ เมื่อเตรียมพร้อมแล้วเราก็จะเริ่มเดินทางกันค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าต้อยก็ฝากกดไลค์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ย่าต้อยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีทุกคนนะคะย่าต้อยขอตัวไปเดินทางก่อนค่ะ